ทำสถิติใหม่นะคะสำหรับผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นวันนี้เพิ่มขึ้นมา สิบเก้า คนค่ะถือว่าเป็นสถิติที่น้อยที่สุดเกิดขึ้นในรอบ สิบเจ็ด สัปดาห์นะคะเป้าหมายถัดไปก็คงจะจับตามองกันว่าภายใน สิบสี่ วันถ้าทำให้ตัวเลขลดลงได้น้อยกว่า สิบ คนก็อาจจะเป็นหมุดหมายสำคัญที่จะทำให้นำไปสู่การพิจารณาการผ่อนปรนมาตรการต่างๆซึ่งในช่วงเวลานี้ก็อาจจะกำลังเกิดคำถามนะคะว่านายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจต่ออายุพระราชกำหนดฉุกเฉินหรือไม่ซึ่งกำลังใกล้จะครบวาระที่ได้ประกาศไว้แล้วแต่ด้านหนึ่งนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าไม่เคยพูดว่าจะผ่อนปรนมาตรการในวันที่หนึ่งพฤษภาคมค่ะ
หนึ่งวันนะครับที่เรามีตัวเลขที่ลดลงของรายใหม่ตอนนี้ สิบเก้า รายที่รายงานมาในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้นะครับ
แถลงติดเชื้อสิบเก้าคน เป็นสถิติผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่น้อยที่สุดในรอบ
แล้วก็
สิบเจ็ด สัปดาห์ ส่งผลให้ผู้ป่วยสะสมในไทยขณะนี้ สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด คน รักษาหายกลับบ้านแล้ว สองพันหนึ่งร้อยแปด คน ยังรักษาในโรงพยาบาล หกร้อยห้าสิบห้า คน และมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง คน เป็นชายไทยอายุ ห้าสิบ ปี อาชีพขับแท็กซี่ มีประวัติรับส่งผู้โดยสารที่สนามมวยลุมพินี ผู้ติดเชื้อใหม่ส่วนใหญ่มาจากสัมผัสผู้ป่วยเดิม รวมไปถึงสถานที่ชุมนุม ทั้งห้างสรรพสินค้า ตลาดนัด สถานที่ท่องเที่ยว ร่วมพิธีกรรมทางศาสนา และผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เข้าสู่การกักตัวโดยรัฐ หรือ State Quarantine ขณะที่ สิบ จังหวัดยังไม่พบรายงานการติดเชื้อ สามสิบหก จังหวัดไม่มีรายงานผู้ป่วยในช่วง สิบสี่ วัน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ย้ำว่าตัวเลขที่ดีขึ้นเป็นผลจาก สิบสี่ วันที่แล้ว รวมถึงตัวเลขผู้ติดเชื้อในกรุงเทพมหานครและนนทบุรีลดลง
วันนี้เราอยู่ในตัวเลขสองหลัก จะขอฝากท่านผู้ชมท่านประชาชนทุกท่านพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าเราต้องช่วยกันต่ำสิบให้ได้ไหม แล้วอย่างน้อยสิบสี่วัน ต่ำสิบ อีกสิบสี่วัน นะครับ เราจะเห็นหน้าเห็นหลังเห็นว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรแล้วเราอาจจะเป็นประเทศแรกของโลกนี้ซึ่งเราจะซีลประเทศเราได้อย่างดีแล้วตัวเลขก็จะต่ำอย่างนี้ไปตลอด ถึงเวลาที่ท่านอยากจะออกมาในพื้นที่ก็จะมี new norm หรือชุดพฤติกรรมใหม่ที่เราจะอยู่ด้วยกันโดยมีการใช้หน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะมีชุดพฤติกรรมที่ใกล้เคียงไปกับความเป็นจริงได้มากที่สุดอยู่ที่ต่ำสิบเกินสิบสี่วัน
โฆษกสบคย้ำด้วยว่ามาตรการผ่อนปรนที่อาจจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าจะต้องยึดหลักการ สาม ข้อ คือ หนึ่ง ไม่ได้ยกเลิก แต่เป็นการผ่อนปรนมาตรการตามการบังคับใช้พรกฉุกเฉิน สอง จะต้องป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และ สาม ต้องมีจุดจัดการและจุดปฏิบัติต่างๆ ยึดโยงกับสถิติแต่ละจังหวัด สถิติในมาตรการด้านสาธารณสุขเป็นหนึ่งในปัจจัยที่นายกรัฐมนตรีจะนำมาพิจารณาว่าจะต่ออายุพรกฉุกเฉินหรือไม่ในสัปดาห์หน้า
กู้เงิน
แต่การผ่อนปรนหนึ่งพฤษภาคมนี้
เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจเรื่องสถานการณ์เรื่องวิกฤตโควิด
นายกปฏิเสธว่าไม่เคยพูดระหว่างนี้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยหน่วยงานด้านความมั่นคงพิจารณาแนวทางผ่อนปรนมาตรการต่างๆขณะเดียวกันประสานให้ผู้ประกอบการวางมาตรการเสนอต่อรัฐบาลด้วยเพื่อร่วมกันลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หากพิจารณามาตรการแล้วเหมาะสมก็พร้อมจะผ่อนปรนมาตรการต่างๆ
ในส่วนของการ พิจารณาเรื่องการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเราจะมีการพิจารณาอีกครั้งในวันอังคารหน้านะครับว่าจะต้องดำเนินการต่อไปหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแล้วทุกอย่างขึ้นอยู่กับความร่วมมือขึ้นอยู่กับสถิติต่างๆนะทางด้านการสาธารณสุขนะจะเป็นตัวชี้วัดในเรื่องเหล่านี้นะครับถ้าร่วมมือกันมากมันก็จะลดลงได้มากแล้วก็ในเรื่องการผ่อนปรนมันก็จะมากขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นวันนี้ที่สั่งการไปก็คือว่า ผมไม่ได้ประกาศว่าจะเริ่มวันที่หนึ่งวันที่อะไรต่างผมไม่เคยพูดตรงนี้เพราะผมต้องบอกแล้วว่าต้องดูสถิติต่างๆนะครับให้มีความรอบคอบ การผ่อนปรนใดๆก็ตาม ผู้ประกอบการต่างๆต้องเสนอมาตรการของตัวเองขึ้นมาให้รับทราบว่าท่านจะทำอะไรได้บ้าง นะเช่นในเรื่องของการ เตรียมการในเรื่องสถานที่เจ้าหน้าที่จะต้องปลอดภัยมีการตรวจโรคอะไรต่างๆให้ตรวจเชื้อให้รัดกุมนะครับมีมาตรการในเรื่อง Social Distancing มีระยะห่างมีการกำหนดจำนวนคนการกันพื้นที่ มันต้องทยอยเปิดได้เป็นบางส่วนระยะต่อไปนะครับแต่ผมยังไม่บอกว่าจะเมื่อไหร่ถ้าก็เตรียมความพร้อมของท่านแล้วเสนอมาให้ทราบ นะครับในส่วนที่ต้องการจะเปิดแต่บางอย่างก็เมื่อพิจารณาแล้วยังไม่เหมาะสมก็ไม่เปิดนะก็ทราบดีว่าทุกคนก็เดือดร้อนนั่นแหละนะแต่สิ่งที่เดือดร้อนมากกว่านั้นก็คือสุขภาพ
นายกรัฐมนตรีระบุที่จะตัดสินใจอย่างระมัดระวังที่สุดจากตัวเลขที่เป็นสถิติด้านสาธารณสุขและยึดตามข้อเท็จจริงปราศจากแรงกดดันจากฝ่ายใดและไม่ให้การดำเนินการที่ผ่านมาสูญเปล่าล้มเหลวโดยวัตถุประสงค์ที่จะดูแลประชาชนให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้
ตัดออก